สนับสนุนโดย ดูแลตัวเองดื่มดีไลท์ทุกวัน เชนไดรท์กำจัดปลวกยุงมดแมลงสาบ
เอาละครับมาถึง
ค่ะ
เมนูแรกกันเลย
อ่าฮะ
อะไรจ๋าลูก
หนูตื่นเต้น
ข้าวผัดอะไรเนี่ยต้องทำน้ำพริกก่อนใช่ไหมแม่
ข้าวผัด น้ำพริก
ตำน้ำพริกก่อนค่ะ
แล้วถึงจะไปผัดกับข้าว
น้ำพริก
ค่ะค่ะ
เป็นน้ำพริกกะปิ
มาดูส่วนผสมของเมนูข้าวผัดน้ำพริกกะปิแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันค่ะเริ่มจากข้าวน้ำพริกก็จะมีข้าวสวย กะปิ มะเขือพวงมะนาวกระเทียมพริกขี้หนู มาดูทางด้านเครื่องเคียงกันบ้างนะคะก็จะมีปลาทูทอดกุ้งแห้ง ไข่เค็ม มะนาวหอมแดงพริกขี้หนูมะม่วงเปรี้ยวและก็ถั่วฝักยาวค่ะ
เราเริ่มเลยนะแม่จ๋าใส่พริกก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใส่พริกกับกระเทียม
เอาเผ็ดแค่ไหนแท่นแท
พี่ไฮ
น
โอเค
โอเค
เท่านี้นะคะค่ะ
แม่คุณผู้ชมค่ะอยากให้คุณผู้ชมดูมากเลยค่ะแม่หนูไม่เคยตำพริกขนาดนี้มาก่อน
กระเทียม พี่เกรงใจพี่ไม่กล้าใส่เยอะเกรงใจเกรงใจ
นี่เกรงใจแล้วเหรอ
คุณแม่ครับ
กระเทียมพอไหม
ค่ะค่ะ
แม่ได้สูตรนี้มาจากไหนเนี่ย
คุณยายค่ะ
อ๋อคุณยาย
แต่หนูว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วล่ะ
พอยังคะแม่ค่ะพอยังคะ
น่า
ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
แม่พอยัง
จะคุณไฮ
คุณยายคุณยายค่ะ
คุณไฮ
ลองดูเอาลองตำเลย
อ่า
โอเคนะลูกนะ
หนูชอบกินกระเทียมอีกนิดนึง
เอาได้ได้ลูกได้
อ่าได้ได้ได้หนูใส่เลยอย่างที่หนูต้องการเลย
อ่า
เพราะกระเทียมมันจะฉุนดี
แล้วก็ แล้วก็โขลกกันนะคะ
โขกเลยค่ะ
คุณแม่หนูเป็นคนเรียบร้อยนะคะแต่แม่หนูเนี่ยเคยทำครกแตกมาแล้วนะคะ
ระวังกระเด็นนะคะ อื ม
ทำไมหรอ
ตำแรงไปหน่อยค่ะ
วันนี้เลยตำเบา
ค่ะ
เดี๋ยวต้องถามว่าเคล็ดลับมันอยู่ยังไงครับแม่ครับ
เคล็ดลับใช่ไหมคะมันต้องอยู่ที่กะปิค่ะ
ๆใช่
อ๋ออันนี้สำคัญเพราะถ้ากะปิเค็มนี่จบเลย
อยู่ที่กะปิค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วปลาเราต้องแกะไหมคะแม่คะ
ไม่ต้องแกะค่ะคุณฮายใส่ข้างๆจานนะคะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ อ๋อไว้แต่งจานอันนั้นคือเครื่องเคียงที่จะมา
ใช่ค่ะ
เครื่อง
อันนี้
ผสม
เคียงไอ
อะไรแม่ มะม่วง
มะม่วง
และมะม่วง
ค่ะ
ถั่วฝักยาวไข่เค็ม
ค่ะ
อ๋อ
แตงกวาพริกอะไรเป็น
พริก
โอเค
เครื่องเคียง
อะไรพวกนี้ค่ะ
มา
แม่ยังไม่ค่อยเข้าครัวทำอาหารให้ลูกเพราะอะไรครับ
บางครั้งพอแม่ทำเสร็จแล้วเนี่ยลูกกลับจากถ่ายละครก็ดึกใช่ไหมคะ
ดึกไม่ได้กิน
ค่ะไม่ได้ทานค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แม่ก็เลยแบบว่า
อืม
ไม่ทำดีกว่าให้นม
แล้วจ๋าล่ะจ๋าเคยเข้าครัวช่วยแม่มั้งปะ
น้อยมากค่ะ
ก็เวลามันไม่มีอะเนาะ
ทีนี้เราต้องผัดลงไปไหมคะแม่
ใช่น้อยมากอีกอย่าง
ค่ะผัดนิดนึงค่ะ
เออ
หนูว่าหนูก็จะเป็นแผนกทำสวนมากกว่า
เอาอะไรใส่ต่อ โอเคไหม
ทำ ถ้าว่างทำสวน
จริง หนูว่าหนูทำสวนถ้าน้องจุ๊บแจงว่าน้องจุ๊บแจงจะเข้า
อ่ะใช้ได้แล้วล่ะแม่
ค่ะ
ครัวน้องจุ๊บแจงทำขนมเก่งนะคะ
ค่ะใส่น้ำตาลหน่อยค่ะ
น้ำตาล
ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งนะคะ
อ่าไหมคะ
นิดเดียวพอค่ะเดี๋ยวมันจะบางคนไม่ชอบทานหวานค่ะคุณไฮาย
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
เห็นว่าคุณแม่เคยตั้งใจทำให้ลูกทานแม่แบบเคยตั้งใจขนาดไหนแม่ทำอาหารให้ลูกเนี่ย
ค่ะ
เห็นว่าครกเคยแตกเหรอ
โอเคเรียบร้อยพอ
ครกแตกไม่พอค่ะ
ทำไม
แต่จริงๆ
เตาก็แตกด้วยค่ะ
ทำไมไปทำอะไรใส่เตา
พอค่ะคุณไฮายค่ะต้มไข่เค็มค่ะ
แล้วทำไมเตาแตกอ่ะ
ใช้ไฟแรงค่ะ คุณยายบอกว่าทำไมไม่ใช้ไฟอ่อนๆหรือไฟกลางค่ะคุณยายต้องแบบเปิดไฟแรงๆ
อ่าฮะ ค่ะ
ไข่เค็มไข่เค็มไม่ทันสุกค่ะเตาแตกก่อนนะคะ
โอ้
อย่างมะเขือนี่เขาก็ไม่ตำแหลกนะท่านผู้ชม
ค่ะ
บุบุค่ะบุบุ
พริกนี่ก็ไม่ตำแหลกแค่ให้เอาสากไปกระแทกให้เอวหัก
อ่า อ่า
ค่ะ
เฉยๆ
โอเค
ลูกบีบมะนาวใส่ไหมคะลูก
อ๋อ
มะนาวมะนาวนู่นไหมอ่าเอาฝาตรงนี้ก็ได้ค่ะ
หั่นเป็นไหมเนี่ยลูก
เป็นป้าป๋าหนูเนี่ยเสน่ห์ปลายจวักนะ
จ้า
เป็นอยู่นะเป็นอยู่นะ
อืมค่ะ
เดี๋ยวใส่มะนาวหน่อยนะคะ
จ้าใส่มะนาวหน่อย
ค่ะ ขอชิมก่อนนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ
อ่าฮะ
แม่ ทำอะไรอ่ะ
ชิมมาดูก่อนค่ะลูกว่าอร่อยไหม
ไม่ใช่มันไม่ใช่นะแม่มันไม่ใช่ไม่ใช่
ช้อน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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องใช้ช้อนเล็กอีกอันนึง แม่มันไม่ใช่นะชิมยัง
ไม่ใช่แม่ดมดู
อ๋อดมเฉยๆใช่ไหม
ค่ะ
อืม
นี่
ไม่รู้อ่ะ
ค่ะอันนี้
ต้องชิมเหรอ เผ็ดไหมอะลูก
ดูก่อน
พี่ไฮ
แม่ชิมดูสิ
เออเผ็ดใช่ไหมลูก
เดี๋ยวแม่ชิมดูก่อน
เผ็ดมาก
เดี๋ยวถ้าใส่กับข้าวก็อ่า
เดี๋ยวแม่ชิมก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อร่อยค่ะ
เพราะพี่ฮายอะใส่พริกให้น้องเยอะไป
พี่ฮายแต่มันแซ่บอยู่นะ
มันแซ่บมันแซ่บมันต้องอย่างเงี้ยพี่เอก
นี่นะคะ
โอ้โห
นี่สีเป็นไงล่ะ
น้ำพริกกะปิของแม่ค่ะ
ไม่กะปิของแม่
ต้องเอียงครกค่ะถึงจะอร่อยนะคะ
เอ๊ะ เออใช่ต้องเอียงครกถึงจะอร่อย
แล้วตอนนี้เราเตรียมที่จะผัดได้ยังแม่
ใส่น้ำมันเลยไหมคะ
ได้แล้วค่ะ
ได้
แม่คะ
เอาแล้วผม
ค่ะ
ค่ะ
จะได้เปิดเตา
อ่า
ค่ะ
น้ำมันแค่ไหนนิดเดียวเหรอฮะ เยอะไหม
นับนิดเดียวค่ะนิดเดียวค่ะ
อันนี้เดียวพอค่ะพอดีว่าลู
อันนี้ไม่ต้องล้างครกนะแม่เนาะ
ก
ไม่ต้องค่ะเก็บไว้ค่ะ
จะไม่ทานมันนะคะ
อ่าลูกไม่ทานมันอันนี้นิดเดียวแม่บอกนะคะแค่ไหน
ค่ะลูกไม่ทานมันค่ะ ค่ะเราต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะจึงจะผัดน้ำพริกได้ค่ะ
อ่อนพี่เอกอ่อนอ่อนไฟอ่อน
ค่ะ
อ่อนค่ะไฟ
พี่เอก
ไฟอ่อน
อ่อน
อ่อนก็ห้าค่ะพี่เอก
นะคะ
เหมือนเอาน้ำพริกกะปิมาทอด
ค่ะ
มาทอดนะ
เอาไปผัดก่อนค่ะผัดผัดผัด
มาผัดผัดผัด ผัดแล้วใส่ตามข้าวใช่ไหมคะแม่คะ
ค่ะเดี๋ยวเอาข้าวใส่ด้วยนะคะ
อ่าหยิบที่ช้อนแม่ด้วยนะเสียดาย
บ้านผมเนี่ย น้ำพริกอะทุกน้ำพริกเลยจะต้องเอากะปิไปทำให้สุกก่อน
ค่ะ ค่ะ
อืม
คือต้องเอาไปเผาไฟ
อ๋อ
อ่ะลูกอ่ะ
อือหือแล้วจะหอม
อืม
เอาไอ้กะปิเนี่ยใส่เนี่ยใส่ช้อนเนี่ยแล้วไปหมกเลย
ค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
หมกกับไฟ
อ่ะลูก
หมกกับช้อน
เหรอคะ
หมกกับไฟหมกทั้งช้อนเลย
น่ะเหรอ แล้วก็ตำช้อนลงไปด้วย
เดี๋ยวที่ต้องไข่เยอะนะลูก
ใจเย็นค่ะอย่าเพิ่งทะเลาะกันค่ะอย่าเพิ่งทะเลาะกันค่ะ แม่ค่ะแล้วไงต่อคะ
เนี่ยแต่หอมแล้วนะ
ผัด
หอมค่ะให้มันซูซ่านิด
ต้องให้
มีเคล็ดลับ
ให้เขา
นึงค่ะ
ใช่ไหมคะ
ซูซ่าอ่า
ใช้ไฟอ่อนๆผัดให้เข้ากัน
ค่ะ
ถ้าไฟแรงมันจะไหม้เนี่ยนะ
มันจะไหม้ค่ะมันจะไม่อร่อยมันจะขมนะคะ
ใช่
ต้องรอให้เขาแบบเหลืองๆนะแม่นะแล้วก็ใส่ข้าวเข้าไป
ค่ะ
แม่แม่แต่ละคนที่มาเนี่ยมีสูตรของแต่ละคนแบบคนละแบบคนละแบบคนละแบบกันทั้งนั้นนะ
ใช่ใช่
นี่เริ่มซูซ่าแล้ว
ซูซ่า
มันจะซูซ่า
ใช้คำว่าซูซ่า
โอ้ยหอมจังเลยอะค่ะ
หอมหอมหอม
หอมกะปิ
หนูภูมิใจอะ
สนุก สาวสนุก
เราก็ไม่เคยนึกมาก่อนนะผู้ชมครับว่าน้ำพริกกะปิเนี่ยมันจะเอามาผัดกับข้าวได้
เราก็ อ่า
จริงๆก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้เห็นครั้งแรกเลยไหมที่จ๊ะจ๋าได้ทำเมนูนี้กับแม่
อ่ะลูกเอาข้าวใส่นะ ค่ะครั้งแรกเอา
ของหนูเป็นครั้งแรกค่ะ แต่ของคุณแม่เนี่ยเขาทำอยู่แล้ว
ข้าวใส่ลงไปนะคะ
ข้าวใส่ลงไป
แล้วก็ผัดให้ทั่วค่ะ
อ่าฮะข้าวต้องข้าวแบบไหนคะแม่คะ
เอาข้าว เอาเป็นข้าวที่สวยค่ะข้าวหอมมะลิที่สวยนะคะ
ข้าวที่สวยข้าวไม่ต้องอ่อนมากเนาะ
ข้าวไม่ ค่ะ
มันถึงจะร่วนนะแม่
ค่ะ
แต่หนูว่าเนี่ยใส่ข้าวเยอะไปนิดนึงนะ
รอรอรอ
ไม่เยอะนะ
ไม่เยอะนะจะได้ไม่เผ็ด
เพราะเดี๋ยวมันยังไม่ทั่ว
แล้วเราก็ผัดกันให้ทั่วนะคะแล้วก็เอามาคลุกให้ทั่วค่ะค่ะ
อ่าฮะ มาแม่เดี๋ยวพี่เอกนั่งนิดนึง
นี่ พี่ไฮ เชฟบะ
ใส่ไม่ได้เดี๋ยวพริกไหม้
อุ้ย
เริ่มแล้วค่ะเริ่มแม่ต้องปรุงรสไหม
เริ่มหอมแล้วยัง ไม่ต้องค่ะคุณนายค่ะ
อ้าวเหรอ ปรุงจากกะปินี่รู้เรื่องเลยเหรอคะ
หนูว่าชิมนิดนึงไหมล่ะ
เพราะว่าตอนแรกเราชิมอยู่ค่ะเราชิมในครกนี่แล้วไงคะลูก
เผื่อชิมนิดนึงไหมล่ะ
โอ้ยโอ้ย
นั่นไง
เดี๋ยวมาพี่ช่วย
กระทะนี้นะคะใช้คนผัดสี่มือด้วยกัน มือจ๊ะจ๋ามือแม่มือพี่ฮายมือป้าป๋าเอก
เนี่ย
นี่
ลูกจ๋าชอบมากนะคะแล้วก็ตอนสมัยตัวเล็กๆอะค่ะเคยทานข้าวถึง7ถ้วยเล็กๆนะคะแล้วก็เอาแบบใส่ในครกด้วยค่ะครกแบบนี้นะคะครก
ใส่นี่เหรอ
นี่
ที่คาอยู่เนี้ยค่ะเอาข้าวลงไปคลุกด้วยค่ะแล้วก็
แล้ว แม่ครับแล้วมันไม่เผ็ดเหรอครับแล้วน้องทานตอนเด็กๆอ่ะ
ทานอร่อย ค่ะ ตอนนั้นของเราได้จานจะใส่พริกแค่2เม็ดค่ะใส่พริกน้อยๆ
อ๋อ
พริก2
ค่ะ
ทีนี้โต
เม็ด
พริก 2 เม็ด
ขึ้นไงเพราะโตขึ้นก็ตามไล่ตามมาเรื่อยๆ
ใช่
ค่ะ
โอ้ย
แต่ท่านผู้ชมครับ
จาก2 เมตรก็เป็น2เหมือนกันเป็น20
ผม
เมตร
กล้ารันตีได้ว่าถ้าท่านผู้ชมไปทำที่บ้านนะครับก็คือการตำน้ำพริกปกตินี่แหละครับ
เป็นเลขสวย ทำง่ายทำง่าย
ค่ะ
ตามรสชาติของใครของมันที่ชอบ
ค่ะ
เสร็จแล้ว ผัดให้น้ำมันแล้วก็น้ำพริกอ่ะมันไปเคลือบข้าวทุกเม็ด
ค่ะ
ไปเดี๋ยวนี้
แล้วก็ตักใส่ถ้วยแล้วค่ะเพื่อจะให้มันสวยงามโดยคว่ำไปในจานอีกทีหนึ่งนะคะ
ไม่
กลัวไหมอ่ะ
อย่างที่เห็นนี่ละค่ะ เออ ความ อย่างที่เห็นนี่นะคะจะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่คือข้าวที่เราผัดออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ
อ่ะ เสร็จแล้วก็มาแต่งเครื่องเคียง
เสร็จแล้วก็มาแต่งค่ะ
อืม
ลูกจ๋า
เดี๋ยวระหว่างนี้ท่านผู้ชมครับเราจะ จัดจานไปพร้อมทั้งเราจะปิดเบรกสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาทำเมนูใหม่อีกเมนูหนึ่ง
เมนูนี้น้องจุ๊บแจงบอกว่า
ค่ะ
เป็นไงคะ
ต้องทำ
เพราะว่า
เป็นสูตรของเขาเขาตั้งใจทำให้
อร่อยข้าวเค็มเป็น
เป็นสูตรของเขาเองเลย
เจ้าจ๋ากินโดยเฉพาะใช่
ของน้องจุ๊บแจงนะครับ
ปิดแก๊สแล้วยังคะ
ค่ะ
เป็นพล่ากุ้งช่วงนี้พักสักครู่เดียวครับ
เป็นอย่างไร พักสักครู่ค่ะ
นั่นกินตลอดเลยอ่ะกิน
กุ้งที่เราลวกสุกแล้วนะคะ
ใครก็ไม่รู้มาสอนแม่หนูบอกว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องโชว์กล้องไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแม่หนูก็ต้องโชว์กล้องตลอดใครสอน
ชอบอยู่แล้วค่ะ
พี่ฮายเป็นอะไรคะ
จ๋าลองดูแล้วจ๋าจะร้องยิ่งกว่าพี่
ค่ะ
เออ
เป็นไงลูก
ขยันชิมกันมากเลยบ้านนี้
โอเค
เป็นยาสมุนไพรเป็นยานะคะ
อันนี้พูดตรงๆนะให้พูดตรงๆเลย
เป็นยาสมุนไพรนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่มีแม่ซุปตามาทำเนี่ย
อุ๊ยโทษค่ะ
ค่ะ
วันนี้เป็นเมนูที่มีหน้าตาสวยที่สุด
ทำไมลูก